Panasonic พิจารณาขายธุรกิจทีวีนะครับ สู้สงครามราคากับจีนเนี่ยไม่ไหวจริงๆ ตอนนี้ Panasonic ออกรายงานผลประกอบการในกรอบเวลา เก้า เดือน สิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ เมื่อวานนี้ สี่ กุมภาพันธ์มีรายงานรวม หกจุดสี่ ล้านล้านเยน เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน แต่กำไรสุทธิเนี่ยกลับลดลง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ยังมีประเด็นที่สำคัญกว่านั้นนะครับ เมื่อคุณคูซุมิ ยูกินะครับประธาน Panasonic แจ้งบริษัทเนี่ยจะมีการปรับโครงสร้างครั้งใหญ่เลย ภายในสิ้นปีงบประมาณ สองพันยี่สิบหก นี้ครับ Panasonic เนี่ยกำลังพิจารณาลดขนาดธุรกิจบางส่วนที่มีผลงานไม่เข้าเป้า และมีอนาคตที่พร่ามัว ยกตัวอย่างเช่นทีวี เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัว อุปกรณ์อุตสาหกรรม และเมคาทรอนิกส์นะครับ ต้องบอกว่าทีวีของ Panasonic เนี่ยเคยเป็นหนึ่งในธุรกิจที่เคยรุ่งเรืองในอดีตนะครับ แต่การกลับมาผู้ผลิตจากจีนเนี่ยทำให้กลยุทธ์สงครามราคา ทำให้ Panasonic เนี่ยแข่งขันด้วยลำบากจริงๆครับ ประกอบกับการเสื่อมความนิยมของทีวี แอล ซี ดี ยอดขายทีวี Panasonic เนี่ยจึงทยอยลดลงเป็นตามลำดับ ไม่เว้นแต่ในญี่ปุ่นนะครับที่เป็นบ้านเกิด จากเคยเป็นรองส่วนแบ่งการตลาดอันดับสอง สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อปี สองพันสิบแปด แต่ตอนนี้นะครับลดฮวบมาเลยเป็นอันดับหก แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนตลาดโลกเนี่ยก็หลุดชาร์ต top ห้า ไปแล้วนะครับ เบื้องต้นยังไม่มีบริษัทใดแสดงความสนใจ หรือมีท่าทีว่าจะซื้อธุรกิจทีวีของ Panasonic เลย ดังนั้นบทสรุปของเรื่องราวนี้จะจบลงยังไง เดี๋ยวต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ